แล้ววันนั้นที่ไปเดินแบบก็คือไปร่วมงานนี้ฮะเราให้ความสำคัญนะก็ต้องขอบคุณเลยถ้าคือท่านไม่โพสต์ก็คงไม่มีใครรู้ถ้าผมเชื่อว่าถ้าท่านรู้ว่าผมเดินกับคนพิการทางสายตาท่านคงไม่โพสต์หรอกท่านคงไม่ทราบเพราะว่ารูปที่เห็นก็ปิดหน้าปิดอะไรอย่างนี้นะก็
อาจารย์ไปเดินคล้องมือด้วยไปช่วยเขาเดิน
ใช่เพราะว่าคนพิการเขาเดินบนแคทวอล์กไม่ได้เดี๋ยวเขาตกไงเราก็ช่วยให้เขาจับให้อะไรอย่างเงี้ยครับจริงแล้วก็ผมว่าเป็นกิจกรรมที่ดีนะแล้วก็ทำให้เราเข้าใจจิตใจเข้าใจความรู้สึกแล้วก็เหมือนกับรู้สึกร่วมกับคนที่เขา เหมือนกับ มีข้อจำกัดทางด้านร่างกายหลายๆเรื่องนะครับแล้วผมว่าทำให้สังคมมันจะอยู่ด้วยกันมีความสุขมากขึ้นก็ดีแล้วทำให้คนหลายๆคนเพื่อนบอกโอ้ดีเลยไม่เคยรู้ว่ามีงานอย่างนี้พอท่านศรีสุวรรณโพสต์ก็เลยคนก็เลยรู้ว่ามีงานช่วยคนพิการอย่างนี้เราจัดมา7 ปีแล้วฮะก็คราวหน้าคงมีคนมาร่วมมากขึ้นครับ
เหมือนมีการตั้งคำถามว่าได้รับค่าตัวด้วยไหม
โอ้ย ไม่มีครับไม่มีเรารู้ว่าเรารู้หน้าที่ตัวเองนะฮะเรื่องนี้ไม่อันนี้ท่านแต่ก็ท่านก็เตือนได้แต่ไม่มีครับว่าเราไปทำเป็นงาน เหมือนการกุศลนะครับ
อาจารย์ท้อไหมคะเว
อาจารย์หายเจ็บเข่าแล้วนะคะ
ดีแล้วดีแล้วเดี๋ยววิ่งได้แล้วครับ
ลาอาจารย์แบบไปงานอย่างเงี้ยแล้วก็มีคนจ้องจับผิดอาจารย์เงี้ยอาจารย์
ไม่เป็นไรครับผมว่าดีครับก็ทุกคนมีสิทธิ์นะครับแล้วก็อย่างที่บอกอะถ้าเกิดมันเราปรับปรุงตัวได้เราก็ปรับปรุงตัวพยายามมองบวกฮะอย่าพยายามมองลบก็ถ้ามันไม่เป็นความจริงเราก็ไม่เป็นไรถ้าเป็นความจริงเราก็แบบปรับปรุงตัว ก็เท่านี้ครับไม่มีอะไร